รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับ วันนี้นะครับสาวก Bmw E สี่หก นะครับ โดนใจแน่นอนนะครับ เพราะหล่อเท่โคตรๆนะครับ ไม่รอช้าดีกว่า เรามาดูกันเลยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ เจ้า Bmw นะครับ Series3 นะครับ E สี่หก นะครับ สามสองสาม ไอ เอ นะฮะ คันนี้ปี สองพันสอง ไฟยกแท้ๆนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมดูซิก่อนว่ามิติรถมันเป็นยังไงนะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนของแต่งเยอะๆ ถ้าท่านผู้ชมอยากดูแล้ว เรามาดูพร้อมกันเลย เรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับท่านผู้ชมก่อนจะดูสีนะครับโอ้โหมาดูซะก่อนเพราะมันเต็มตามากๆนะครับ ชุดด้านหน้านะครับ แต่งเต็มๆอย่างนี้นะครับ มาพร้อมลิ้นหน้าแต่งอีกจมูกดำอีกโอ้โหอะไรมันจะดุดันขนาดนั้นนะครับ ดูครับ
ขอเสริมให้นิดนึงครับ คือกันชนตัวนี้นะครับ ไม่ใช่กันชนธรรมดาด้วย เพราะว่าคันนี้เขาตีโป่ง
อ้าวดึงโป่ง
เขาตีโป่งมาเสร็จปุ๊บเขาทำกันชนรับกับตรงเนี้ย
อ่ะ มันเข้ารูปมันเป๊ะๆอือหือและที่สำคัญครับท่านผู้ชมโอ้โหดูนี่หล่อมากๆครับล้อ
ใช่เข้ารูปถือว่าสวยมาก
BBS นะครับ เอส เอส อาร์ นะครับขอบ สิบแปด แท้ย้ำว่าล้อแท้นะครับมูลค่าเท่าไหร่นะครับคุณไปคิดกันเราเองนะครับถามว่าตำหนิคันนี้มีบ้างไหมนะครับมีนะฮะผมขายกันแบบตรงไปตรงมานะครับฝากระโปรงหน้านะครับโอ้โหเป็นไงยังเป็นของแต่งนะครับแต่สีอาจจะมีปูดๆนิดนึงนะครับไปเก็บกันเอาเองครับจัดให้ราคาถูกๆนะฮะ ทรงรถเท่มากๆนะครับดูเต็มอลังการนะครับไม่เพียงเท่านั้นแต่งยันกระจกแต่งเอาสิดูคมสันรถให้ดีนะครับดำดุโอ้โหมาเข้มมากๆนะครับเท่นะ
ใช่ไม่ใช่เฉพาะโป่งหน้านะโป่งหลังด้วยทำโป่งหลังมาแล้วแบบคือไปกับกันชนอ่ะ
ช่วงล่างเป็นยังไงอุ้มคันนี้พิเศษเลยช่วงล่าง
สวย เดี๋ยวรอรีวิวฝั่งนู้นเดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อได้ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับบอกเลยว่าดูดันทั้งคันจริงๆนะครับโอ้โหเป็นไงดูโป่งดิโป่งหินเหล็กไฟดุดันวะล่ะเฮ้ยเมื่อกี้ที่บอกว่ามันมีอะไรพิเศษมันเป็นยังไงไหนโชว์ให้พี่ดูหน่อยสิ
อ่ะ ชมชม เสียงท่อโหดมาก
ดุดันเฮ้ย
ไงเดี๋ยวไหม อยากเตี้ยอันนี้เวลาเอาขึ้นหลบเนินไงพออยากขับเตี้ยๆเนินก็
เขา เอ้ย
อ่าไง
เขาเรียกระบบอะไรเนี่ย
Air Cup Suspension
อ่าขออีกที
Air Cup Suspension
Air Cup Suspension อ๋อ
เอาจริงๆเอาเข้าใจง่ายๆเลยนะก็คือเหมือนระบบ lifting ของซุปเปอร์คาร์
โอ้โห
ที่เอาไว้ยกหลบเนินอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ
แล้วท่านผู้ชมฮะ
ดับก่อนดับก่อนดับก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยว
ดู ดูยางไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่เชื้อรานะฮะผมบอกเลยครับว่านี่เขาปากกาเขียนสี
ใช่
ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะคีนให้พอดีวันนี้ฝนตกนะฮะไม่ทันจริงๆนะครับเอาละครับรถสภาพนี้นะครับบอกเลยเจ้าของเก่านะฮะน้องชายผมเองนะครับใช้เองนะครับดูแลอย่างดีแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับเพียงแค่ว่าอยากได้รุ่นที่ใหม่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับก็คิดดูสิว่าของมาขนาดของภายนอกยังขนาดนี้มูลค่าเท่าไหร่แล้วเห็นภายในแล้วจะหนา
ใช่ภายในโคตรหล่อ
มาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับโอ้โหข้างหลังนะครับเป็นชุดแต่ง เอ็ม สาม นะครับพร้อมเป็นคาร์บอนตรงนี้เลยนะครับไม่ธรรมดานะครับท่อนะครับออกสี่ใบนะครับ Akrapovic นะครับเสียงดุดันแน่นอนนะครับเมื่อกี้คุณก็ได้ยินแล้วนะครับจากนิดนึงนะครับเอาครับมาดูกันต่อเลยนะครับไฟท้ายนะครับ Eagle นะครับ Eagle Eye นะครับเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่ครับฝาท้ายก็ยังไม่เว้นเอาสิฝาท้าย M โอ้โห อะไรมันจะแน่นขนาดนี้
คือมันเป็นฝาท้ายที่เป็น M ขึ้นมาเลยนะไม่ใช่เป็นลิ้นไม่ใช่ตูดเป็ดต่อเข้าไปนะ
ใช่ใช่ โอ้โห
ยกฝาท้ายเลย
เปิดท้ายเปิดท้าย
อืม
ไม่ต้องตกใจไม่ใช่ถังแก๊สคันนี้น้ำมันล้วนเอาสิ
ใช่ มันคือระบบไอ Air Cup Suspension ข้างหน้าครับเป็นตัวเติมลมเข้าไปข้างใน
อ่า บางคนบอกว่าถังแก๊สเดี๋ยวพี่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวลมฟังเสียงท่อหน่อยไหม
เออได้ได้จัดมาจัดมา โอ้โหเป็นไง
เป็นไงเสียงนึกว่า วี แปด อ่ะ
ไหนไหนเร่งนี่
อยากขับแล้วอ่ะ เสียงแบบนี้เล้าเล้า
เต็มหน้ากูเลย
มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส เอ็ม ห้าสิบสอง ที ยู Double Valve Nose นะครับคันนี้นะครับมีอะไรพิเศษมาบ้างเหรอครับนี่ครับอย่างแรกเลยนะครับท่านผู้ชมดูนี่ซะก่อนนะครับเห็นชุดออยไหมคันนี้นะครับแยกออยเกียร์มาแล้วหลายคนงงอีกอ้าวแยกแล้วมันดียังไงนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้ารถเดิมนะครับออยเกียร์เนี่ยเขาจะอยู่ในหม้อน้ำ
หม้อน้ำใช่
ก็คือเมืองนอกนะฮะบ้านเขาเมืองหนาวนะ
ใช่เขาต้องใช้เขาต้อง
อุ่นไว้ตลอดเวลา
เขาต้องการให้น้ำมันเกียร์ไปผ่านหม้อน้ำเพื่อให้อุ่นมันอุ่นตลอด
ใช่ คราวนี้พอมาอยู่บ้านเรามันร้อนมันก็
มันก็จะแตก
มันก็จะแตกทีเนี้ยพอแตกเสร็จเป็นไง
กระน้ำเข้า
อ่าน้ำเข้าปุ๊บ
เข้าระบบเกียร์
ยาวพังอันนี้หมดปัญหาผมบอกเลยนะคนไทยเนี่ยเก่งมากๆคิดได้ยังไงเอาออกมาแยกอย่างนี้ปกติไม่มีใครเขาทำกันนะผมว่านะผม
ใช่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เยอะนะ
ใช่เหรอผมเห็นที่คนไทยเนี่ยทำนะ
ใช่
แล้วมันมีอะไรพิเศษอีกน้องอุ้มคันนี้
คือคันนี้เจ้าของเก่าเขาถอดเป็นพัดลมฟรีปั๊มออกไปแล้วก็คือรถรุ่นนี้เดิมๆมันจะใช้เป็นพัดลมฟรีปั๊มเขาเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าข้อดีของมันก็คือการที่ถอดออกเนี่ยมันจะกินกำลังตรงหน้าสายพานลดลง
อือฮึ
พอกินกำลังหน้าสายพานลดลงก็คือสิ่งที่ได้มาก็คืออัตราเร่งที่ดีขึ้น
อืม
ประหยัดขึ้น
โอ้โห
จริงๆการแค่เข้าไปคล้องสายไอ้พัดลมเส้นเดียวเนี่ยมันก็ฉุด
มีผลขนาดนั้นเลย
มันมีฉุดกำลังเครื่องนะ
โอ้
นี่ยังไม่จบโช้คเป็นของไอ้เฮดไดครับตัวนี้ปรับได้ด้วยปรับแข็งปรับอ่อนได้
นี่ขึ้นลงได้ยังปรับแข็งแข็งอ่อนได้อีก
ใช่นอกจากยกขึ้นยกลงได้แล้วยังปรับแข็งอ่อนได้อีก
ของเองมันอ่อนของพี่มันแข็ง
อืม
ก่อนจะดูภายในนะครับท่านผู้ชมดูแผงประตูซะก่อนนะครับเห็นสีดำแบบนี้นะครับไม่ใช่ดำล้วนอย่างเดียวนะท่านผู้ชมเห็นตรงเป็นนั้นไหมนี่หนังอาคันทาร่านะครับภายในตัวนอกเป็นไงแค่แผงประตูก็มาแล้วนะครับตัดด้วยทีมสีดำลายคาร์บอนอย่างนี้นะครับโอ้โหดูซิ่งมากๆนะครับเอาละครับดูกระจกไฟฟ้าสิ อ่าไง ลงนะครับขึ้นครับผม อ่า เอาละครับเอาลงอีกสักที มาดูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากันดีกว่านะครับอันนี้เป็นกระจกแต่งนะฮะอ่า เป็นไงครับ นี่ ขนาดกระจกแต่งนะยังทำงานปกติหมดนะฮะมาดูที่เบาะเลยสุดจัด หนังอาคันทาร่านะครับภายในตัวนอกนะครับเป็นไงเด็ดดวงไหมหรูหราไหมดูเลสซิ่งไหมอุ้มปรับสิ
อ่ะนี่ครับเดินหน้า ถอยหลัง พนักพิง แล้วก็เบาะสิ่งที่ตัวนอกต้องมี
ลองนั่ง
นี่ หลังน่อง
อ่า ดูที่คอนโซลกันต่อเลยครับท่านผู้ชมเป็นไงครับเอี่ยมเอี่ยมสวยๆนะฮะนี่ครับดูแผงแอร์นะครับหน้าจอนะครับนี่หน้าจอ display นะครับตรงรุ่นเลยนะครับดูนี่ดูส่วนเว้าให้ดีเนี่ยเข้ารูปเข้ารอยเป๊ะนะฮะ แอร์นะครับดิจิตอลนะครับนี่ครับปุ่มนี้ถามว่าคืออะไรนะครับก็ปุ่มปรับไอ้ระบบ Air Suspension นั่นแหละครับ
ใช่ ตัวยกตรงนั้นนะครับ
มาดูด้านคนขับกันต่อเลยนะครับสีดำดุดันเน้นๆเหมือนกันนะครับเป็นไงครับดูเนื้อผ้าตัวนอกซะก่อนนะฮะเอาละครับดูกระจกไฟฟ้าต่อครับ อ่าเป็นไงครับ อุ้มเตรียม test ระบบกระจกมองข้างหน่อย
นะครับ นี่ครับ ขวา ซ้าย ขึ้น ลง
เอาละครับมาดูที่จุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดเลยนะครับเบาะคนนั่งครับหนังอาคันทาร่านะครับถามว่ามันจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างไหมนะครับมีครับบอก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 เลยนะเบาะอาคันทาร่าเนี่ยคือมันมันละเอียดอ่อนนะเนอะ
ใช่
ใช่มันจะมีริ้วรอยบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ test
เดินหน้าครับ ถอยหลัง หนักขึ้น นี่
แต่งซิ่งมาขนาดนี้แล้วนะครับจะพลาดไปได้ยังไงครับกับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่ Airbag Multi Function ธรรมดาแต่เป็นพวงมาลัย M เอาสิ ดูคอนโซลเรือนไมล์ต่อเลยจ้านี่ครับเป็นไงไม่มีแตกไม่มีลอกนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบหก กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับยืนยันการันตีครับผม มาดูด้านที่นั่งผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเน้นๆนะฮะเป็นไงครับภายในตัวนอกนะจ๊ะเอาละครับเดี๋ยวดูกระจกไฟฟ้ากัน อืม อืม สมบูรณ์เดี๋ยวหาว่าไม่ครบอ่ะมาดูด้านนี้ต่อจ้ะ อืม ปื๊ด ผมบอกเลยนะครับคันนี้นะครับผมก็ไม่เคยนั่งด้านหลังเหมือนกันนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาตอนขับมันจะรู้สึกยังไงเดี๋ยววันนี้ได้รู้แหละแต่บอกเลยนะครับว่าภายในตัวนอกเนี่ยมันสีดำเนี่ยหลังคาก็ดำหมดเลยเนี่ยมันดูดุดันมากๆนะมันดูแบบเฮ้ยเท่ว่ะใช้คำนี้ดีกว่านะครับนี่ครับที่วางแขนนะครับเป็นหนังอาคันทาร่าล้วนๆเลยนะครับบอกเลยว่าแพงหรูจัด ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วครับผมเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วนะครับนั่นไงเห็นไหม
เลยเหรอ
บอกแล้วยังไม่ทันไรเลยเทเครื่องเกียร์ช่วงล่างก่อนเลยเหรอโอ้ย
โอ้ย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 บอลเบ้รกเบรกเบรก
โอ ย โอ้ยเอาจริงเว้ยเอาจริงเว้ย
เอาก็พี่บอกให้เริ่มผมก็เริ่มเลย
เขาบอกให้พี่เริ่มพูด
อ๋อเหรอ เอาผมเข้าใจ
ไอ้บ้า
ผมเข้าใจว่าผมเริ่มเลยผมก็เริ่มเลย
อือ
นี่มันเสียงกับซุปเปอร์คาร์
เสียงมันเล้ามากเลยนะ
เร้ามาก
นี่เมื่อกี้นะไหนลองเล่นอีกทีดิ
เนี่ยเชนนี่นี่ไหนๆก็ไหนแล้ว Tiptronic เลยดีกว่านี่ผักก็
อ่ะ อ่ะ
step บี เอ็ม ครับครั้งแรกคือ S Sport แล้วเราก็ Tiptronic อันนี้สาม สองโอ้
โอ้นี่ตอนนี้นี่พูดเนี่ยต้องพูดตะโกนแข่งกับเสียงท่ออะมันเล้ามากๆโอ้นึกว่าจะโยกออกซ้ายนึกว่าแน่
ยกไงรถอยู่
เรา เราเราก็จะอย่าอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
<laughs> โอ้โหพี่เนี่ยเดือดร้อนเพราะเองมาเยอะแล้ว <laughs> โอ้นั่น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  บอกเลยนะครับท่านผู้ชมล้อขอบสิบแปดนะแต่ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้กระด้างอย่างที่คิดเลยนะ
ถาม
คือง่ายๆว่าช่วงล่างไม่เด้งเลยอ่ะ
อืมช่วงล่างไม่เด้งเลยนี่เรื่องจริงเลย
คือถ้าถามผมก็เอาคนแก่นั่งไม่โดนด่า
อืม
มันไม่มันแบบมัน
มันไม่มันมันไม่กระมันไม่กระด้าง
จะพูดว่า มันใช่มันไม่กระด้างอ่ะจะจะออกแนวแบบนุ่มๆด้วยซ้ำ
ส่วนอารมณ์การนั่งภายในนะพระคุณเอ้ยดุดันสปอร์ตได้อารมณ์มาเต็มเห็นแล้วอยากเหยียบคันเร่งเองแต่นั่นไงเอาอีกแล้ว
ขออีกหน่อย
บอกเลยนะครับว่าคันนี้อย่างอีกอย่างหนึ่งเลยนะสำคัญมากเลยนะแอร์โคตรหนาวนั่งข้างหลังนะครับเย็นหนาวมันอย่างนี้เลยเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับเฮ้ยนี่จำเนินไม่ไม่เด้งไม่สั่นเลยนะ
ใช่ไม่แบบไม่ตึกตักเลย
เฮ้ยโอ้โหแปลว่าไอ้ไอ้ระบบเลยนะขออีกที
Air Cup Suspension
Air Cup Suspension
ก็นี่อ่ะในระหว่างขับจริงๆรถวิ่งมันก็ยกได้นะแต่แค่เราเวลาวิ่งเราเดินอาจจะดูไม่ออก แต่จริงเนี่ยหน้ามันยกขึ้นแล้วนะแล้วก็เอาลง
เออเห็นเห็น
นี่แล้วก็ลง
เสียงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเสียงปั๊มลมทำงานนะฮะ
เสียงปั๊มลม ให้ผู้ชมเห็นไงว่าเราทำงานปั๊มลมมันยัง automatic ทำงานปกติอยู่
อ่า โอเคนะ
เลขทะเบียนไม่ได้ให้นะครับคันนี้
เออลืมเลยใช่คันนี้นะครับน้องชายผมนะที่ผมบอกว่าเป็นเจ้าของเก่านะครับเลขไม่ให้อย่างเดียวคุณคิดเอาเองว่าของแต่งทุกอย่างเนี่ยที่มีที่ผมโชว์เนี่ยให้หมดเลยนะครับไม่ให้อย่างเดียวจริงๆนะครับคือเลขทะเบียนนะครับแต่เดี๋ยวทางร้านจะสับให้นะครับ
แล้ว
ไม่ต้องกังวลไป
นะตอบเสริมต่อพี่บอสนิดนึงครับคือตอนที่พี่บอสแนะนำตัวเครื่องเล่นเนี่ยครับคืออันนี้เห็นอย่างเงี้ยมันเป็น
นะฮะ
Android นะครับ มันเป็นฟอนต์ที่มันเป็น Android แต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นกับมันเท่าไหร่แต่ก็เป็น Android ใช้ได้ครับปกติ
คือชอบมากอะตรงที่ว่าที่บอกว่ามันตรงรุ่นเห็นป่ะมันมันเข้ารูปอะมันมันมันดูสวยอะ
ใช่
มันแบบไม่ดูโดดดูแข็งไปเนี่ยมันเข้ามาแบบพอดีพอดีเป๊ะ
แล้ว ใช่แล้วก็นี่ตรงพวงมาลัย control ยังใช้ได้ด้วยเนี่ย
ๆแสดงว่าต่อมาดี
ต่อมาใช่
พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย เอ็ม โอ้อารมณ์สปอร์ตมันจะ มีมากกว่านี้ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วนะมันสุดแล้วนะ
โหสุดคันนี้หล่อ
อยากได้ไหมล่ะ
คือขับ คือขับเข้างาน meeting Bimmer ก็ไม่อายใครอ่ะ
อืมไหน
อยากได้แต่ทุนทรัพย์ไม่พร้อม
โอ้ยระดับเสี่ยอุ้มเงินเดือนร้อยล้าน
อืมสาธุ
ไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Bmw นะครับ E สี่หก สุดหล่อสุดเท่คันนี้นะครับ คุณลองคิดดูนะครับ ซื้อรถเดิมไปทำเองไปใส่ล้อนะครับ ไปแต่งขนาดนี้คุณหมดเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับจัดให้ในราคาสุดคุ้มเลยแล้วกันนะครับ ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจกันได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ